สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี 38 คน 38 เครื่อง 38 เดือน เดือนละ1,000 บาท ทุกท่านนะคะตอนนี้ในเฟสที่ 2 ของเราได้ดำเนินการมาจนถึงเครื่องที่ 21 วันนี้ประจำเดือนมีนาคมเป็นเครื่องที่ลำดับที่ 22 ของโครงการแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้พอดี <laughs> มีแขกหลายท่านเลยนะคะ แต่ว่าไม่สะดวกเนาะทางเราก็เลยมาจับกันเองเลยนะคะวันนี้ก็จะได้น้องตุ๊นะคะเป็นคนช่วย แจ๊สคนเขย่าเนาะ ให้ ผู้ที่จะได้รับการติดตั้งเครื่องลำดับที่ 22 จะเป็นใครนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 17 นะคะ 17 เครื่องสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเครื่องที่ 21 ไปแล้วนะ ตอนนี้คือเครื่องที่ลำดับที่ 22 นั่นเอง ผู้ที่โชคดีจะได้รับการติดตั้งเครื่องลำดับที่ 22 ประจำเดือนมีนาคมคือนะคะน้องตุ๊จะเป็นคนจับนะคะ ให้เราเป็นคนอ่านนะ โอ้ คือคุณสิริกัน แก้วชนะอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องแจ๊คไปเอานี่มาโพสใกล้ๆแล้วก็นานๆหน่อยเนาะ จะได้เห็นนะ น้องวันเนาะ อยู่ที่ หมู่บ้าน อะไรนะห้วยคุ้มนะคะทีมงานของอาจารย์จัญญวัฒน์ชัยมาศที่อยู่ที่ ดูไบนะคะถ้าจำไม่ผิดนะประเทศดูไบนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ เราพบกันใหม่นะคะขอบคุณน้องตู้นะคะที่ช่วยกันจับแล้วก็ขอบคุณแจ๊ดด้วยนะคะที่ทำหน้าที่ ถ่ายทอดนะ เรื่องการติดตั้งเครื่องให้พวกเราตลอดเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ